สวัสดีครับ เมษยนเด่นเกรียงไกรครับ ประธานบริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัท WE Fitness ครับ วันนี้ขอเป็นตัวแทนผู้บริหารเหล่าบรรดาพนักงาน และคุณครูกรุ๊ปคลาสทุกๆท่านนะครับ ปี สองพันยี่สิบ กำลังจะหมดไปด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต้องกราบขอบพระคุณและรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ยังอยู่เคียงข้างกับเรา สู้ไปพร้อมกับเรา และเห็นความตั้งใจในการที่จะมุ่งมั่น ในการที่จะบริการท่านสมาชิกรวมถึงการสร้างมาตรการโควิด สิบเก้า ซึ่งเมษยนมั่นใจเป็นเหลือเกินครับว่าการบริการของเรารวมถึงมาตรการที่เราจัดสรรให้ทั้งหมดเนี่ยจะทำให้ท่านสมาชิกได้รับประโยชน์สูงสุดจากการนี้ มั่นใจครับ เมษยนมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า WE Fitness เราให้การดูแลท่านสมาชิกเป็นอย่างดีเยี่ยม รวมถึงการสร้างมาตรการโควิด สิบเก้า ซึ่งผมคิดว่าเราไม่ได้ยิ่งหย่อนเราเป็นที่หนึ่งในหลายๆ fitness ด้วยซ้ำไป ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอโฟกัสครับ การมีสุขภาพดีจะขึ้นไปในระดับที่มากขึ้น จะมีคลาสที่หลากหลายมากขึ้น จะมีการบริการในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ท่านสมาชิกมีสุขภาพดี และในปีนี้ครับ ใกล้ถึงวาระดิถีขึ้นปีใหม่แล้ว ก็ขอให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน ผู้เข้าใช้บริการทุกๆคน จงมีแต่ความสุข ปราศจากโรคภัย และห่างไกลจากโควิด สิบเก้า รวมถึงคนในครอบครัว ญาติสนิท มิตรสหาย และคนไทยทุกๆคน จงมีสุขภาพดีตลอดปีตลอดไป Attitude make the difference แค่เปลี่ยนทัศนคติเพื่อพร้อมรับการมีสุขภาพที่ดีกับ WE Fitness แค่นี้ท่านสมาชิกทุกๆคน คนที่เข้ามาใช้บริการทุกๆคน รวมถึงคนไทยที่ยังไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการดูแลสุขภาพ ก็จะเปลี่ยนชีวิตไปให้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนครับ สวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านนะครับ ด้วยใจจริงจากพวกเรา WE Fitness Fitness ที่ไม่ใช่แค่เป็น fitness แต่เราจะเป็นสังคมคนรักสุขภาพที่จะตอบโจทย์ความสุข ความสนุกและการมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ